จากการใส่นิ้วแล้วก็มาใส่แบบผูกเสือกนะครับ
นี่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 
ครับสวัสดีครับโดมออนซอนเดย์นะครับ หลังจากคลิปที่แล้วนะครับเฮาได้เฮ็ดคลิปในการเตรียมหางเหลาหางนะครับ สูตรหางทอสองของค่ายสายพิณเสียงแคนนะครับ โดยช่างบอมเบย์แล้วนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิพามาเบิ่งการเข้าหางทอสองโดยละเอียดนะครับอย่างละเอียดนะครับ ในมื้อนี้นะครับ ช่างบอมเบย์คือเก่านะครับ อยู่กับช่างมัดนะครับนะไปเบิ่งกันนะครับ มันหมานนะนี่คือมากไว้นะครับ ไว้ทบากไว้ตะแกกลงไป เพื่อที่สีมัดติดกับเรากับเมหาง
เทียบเทปเหลี่ยมอยู่บ่หาง
หึติดติด
ติดแผ่น
แผ่นหนึ่ง
ไม่ได้หนานบ่
เปียดลงไปใกล้ๆเติมเลยเด้อ
ของไทย
เตียมันเกือบสุดพุ่นหางไม่เก่าเลยนะไม่เก่านะให้มันไม่ไม่มันบ่ค่อยมันปานใดไปให้เจ้ของหอมแก้มกันเด้อเฒ่า
ไอ้โดมไป
ที่มันแกกแกกบากลางคนเอิ่นบากลางคนเอิ่นแกกก็แต่สีใส่ซับใดก็ได้
แต่ว่ากับกิโลกับเป็นแมงจีซ้อนนี่ล่ะ
คล้ายๆกันแล้วแต่ผู้สิเอิ่นภาษาไทยก็ทำให้มันเป็นร่อง <laughs> เพื่อที่สิมัดยึดติดกับเหลาหม้องไฟ ต้องใส่ความชำนาญในจังหน่อยเพราะว่า
เรียบร้อย
ขันบ่ชำนาญมันก็สิมีดสิบาดมือเอา เรียบร้อย
เพิ่นบ่เฮ็ดทำไมท่อนิ้วนี่
เฮาเฮา เฮาจากเส้นต่อจากเส้นเดินหน้าเท่าอิหยังเขาเอิ้นว่าศัพท์ภาษาของไฟไหม
อิหยัง
เดินเท่าใดเท่าใดการถ่วง
นี่บ่
เออ
เดือนเช้าหนึ่งครับ
เดินยี่สิบ
อ่านให้เก็บได้เลยบ่ น้อยๆเท่านั้น
นิดเดียว ให้มันจมจังหน่อยนิดนึงแม่นบ่
ให้มันเสมอเลย
เสมอเลยบ่
แม่น
เริ่มขนาดเลย
ให้มันเสมอเลยว่าซั่นสร้างบอมเบย์กับสร้างมัดว่า อีกนิดนึง
แต่ว่าสร้างช่วงบ่ค่อยนอนปานใดเด้
เป็นจังไดคือว่าแนวนั้น
อยากช่วงหัวจังหน่อย
<laughs> หัวอยากจมๆหัวดอมๆจังหน่อยเออ
มันบ่ค่อยมีคือเขาปานใด แม่น
อีกนิดเดียว
สร้างไงเพิ่นเฮ็ดแบบค่อยๆมีบดี
เราเพิ่ม อยากหนักไปหน่อย ได้ว่าซ้ำนี่ โอเค ถือว่าเยี่ยมนะครับ แต่ทวงได้ออกมา balance ขนาดนี้ถือว่าโอเคเป็นบ่ทางนะครับ อ่ะโอเคแล้วนะครับในการทวง
เริ่มตีกันไง
อ่ะ นิดเดียว เดี๋ยวใส่แบบทวงแบบผูกเชือก จากการใส่นิ้วแล้วก็มาใส่แบบผูกเชือกนะครับ
นี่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 
ผูกมองจุดมาร์ก สูตรของซางโบเบ้นะครับค่ายสายพิณเสียงแคน ดีอยู่ไหวอยู่
นอนเอาโลด
อ่า อ่านี่ดอททรงนี่เหงียนข้อตั้งละ
ดีอยู่ไว้อยู่
ถือว่าเสร็จสิ้นนะครับในการทวงนะครับต่อไปก็จะเป็นการเข่าหาง นะเข่าหาง เข่าหนวดกุ้ง กับเราอ่ะเดี๋ยวว่าติดตามในขั้นตอนต่อไปนะครับ ต่อไปนะครับติดเหลื่อมนะครับหรือว่าติด กันไฟ เขาจะติดหางนี่จักสั้นครับผม
สองครับหน้าหลัง
ติดสองสั้นนะครับ นี่ซื้อสั้นแรก ติดกันไฟนะครับ ภาษาอื่นง่ายๆก็คือเหลื่อม เป็นอย่างคือเหลื่อมกับมันเหลื่อมมันละ
มันก็เหลื่อมมากๆแล้ว
มันเหลื่อมมากๆมันละ อ่ะสั่งว่าเบียติดนะครับ
โอ้ยอยู่แล้ว
ติดเนียนๆเหมือนเรียนมา ใส่แป้กระแยงนะครับถูให้มันเรียบนะให้มันเรียบเนียนนะครับ เห็ดคือสร้างเออเห็ดคือสร้างเนี่ยเขาจะว่า นี่นะครับถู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 จังสิละ สำหรับน้องๆนะครับที่ยังไม่เคยเฮ็ดกะนะคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์สำหรับน้องๆที่กำลังเข้ามาสู่วงการการ เป็นช่างบั้งไฟนะครับ ศัพท์ใดผมเว้าบ่ถูกนะครับขออภัยนะครับผู้ใดฮู้ก็คอมเมนต์บอกได้นะครับ ศัพท์บั้งไฟบ่ค่อยเก่งเก่งแต่ศัพท์นางต่อ ปับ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  มักขนาดละแนวนั้น เอาสั้นที่สองครับนี่สั้นแรกเรียบร้อยแล้วนะเป็นออกมาลักษณะนี้นะครับ ต่อไปเป็นแผ่นที่สอง สองแผ่นสองสั้น ให้มันรอบหางนะครับ ก็เฮ็ดคือเก่าเหมือนเดิมก็ยังแผ่นแรกนะครับ ปืดปืดปืด ปืดนะ นี่คือขั้นตอนการติดเหลื่อมนะครับกันไฟหาง
เอา
เรียบร้อยครับ
เขียนน่ะ
เรียบร้อย
เป็นรถ
อ๋อ
ขั้นตอนต่อมาก็คือพันเทปนะครับพันเทป อุปกรณ์บั้งไฟก็มีหลายอย่างอยู่ เกี่ยวกับ การเฮ็ดบั้งไฟนะครับมีกันไฟมีเทป มีลวดมีกาว ของจุกจิกหลาย ก็จะได้จูดแต่ละบั้ง เขารอบหนึ่งกันมาตัวนี้
แม่ครับ
อ่ะเอาสิพันเรื่อยๆนะครับเจ้าว่าสุดปลายหางหุ่นละนะครับ สุดเติบอยู่ไหนขั้นตอนนี้ พันเรื่อยๆ จนกว่าสิแล้วจนกว่าสิสุด
เขาเขียนแบบอยู่สนาม เทศบาลแค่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 
แค่นี้หลายราคาก็สูงบ่เป็นหยัง แค่นี้อยู่นี่นะราคาบ่สูง
เห็นยังไง เรียบร้อยครับเรียบร้อยในการพันเทปเทปพันหางนะเสร็จสับเรียบร้อยออกมา สวยงามดูดี หลังจากพันเทปเสร็จนะครับเราก็จะเอาหนวดกุ้งที่เราแต่งไว้ นะมาติดกับแม่หางนะครับ มาติดกับหาง โดยการใส่ตะปู ตอกนะครับโดยการใส่ตะปูตอก สั่งก็สิเล็งก่อนว่ามันซื่อบ่ กันได้ที่ก็สิ นวลมันลงไป ปักปักปัก ต่อก็ต้อง ระมัดระวังจักหน่อยนะครับ คันรุนแรงแห้งหลังก็สิ หางแตกหางหยังได้ เรียบร้อย ติดกับหนวดกุ้งเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือสิเอาเข้า มัดกับเหลาหม้อไฟ หลังจากที่เขาเฮ็ดหางนะครับ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ ขั้นตอนต่อไปก็คือเขาสิเอามา ผูกนะครับมามัดใส่กับเราหม่องไฟนะครับ ก็คอยติดตามกันในคลิปต่อไปนะครับ วิธีการมัดนะครับ กับ เราหม่องไฟนะสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับที่ติดตามมาจนจบคลิปนะครับ เดี๋ยวไว้พบกันในคลิปต่อไปครับ มันๆนะ